สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำปักหลังของเดือนพฤษภาคมแล้ว มาดูไพ่พลังงานของพวกคุณกันเลยค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนู King of Pentacles นี่จ้า อืม ชาวราศีธนูลัคนาธนูคะ คุณแข็งแกร่งมากนะ จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ไพ่คิงถือถือเหรียญเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่คุณ sorry คุณเองเนี่ยแข็งแกร่งมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ว่ามันมีตัวเลือกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณถูกไหม ก็เลยทำให้ตัวคุณนั้น มีโอกาสเข้ามาหรือมีวิสัยทัศน์ใหม่ๆในการที่จะมองความรักให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น คุณเริ่มมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นด้วย นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ คุณเจออะไรกันมาบ้าง ชาวราศีธนูลัคนาธนู คนไม่จริงใจ คนไม่ชัดเจน คนเจ้าชู้ที่พยายามรักษาคุณเอาไว้มาโดยตลอด คุณละหองละแหงกัน แต่เขาก็ไม่เลิกลา คุณไม่ยอมไปไหน แต่ไม่มีไม่ให้ความมั่นคงอะไรกับคุณเลย นะคะ บางคนก็มาหาผลประโยชน์ในเรื่องรูปแบบการงาน นะคะ บางคนก็มาในรูปแบบต้องการเซ็ก เขาพยายามรักษาคุณเอาไว้เนี่ยไพ่สองไม้เท้า อืม คุณเลยรู้สึกว่ามัน มันไม่ชอบมาพากลแล้ว ไม่เอาดีกว่า ขออยู่ในภาวะนิ่งๆดีกว่า นะคะ อืม The Empress แต่ไพ่บอกว่าเขามอง ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้คุณน่าจะเป็นต่ออยู่นะ คุณเป็นต่อในความสัมพันธ์นี้นะไพ่ The Empress คุณมีภาวะที่เป็นต่อคือ คุณสามารถเลือกได้นะ แต่ว่าบางคนจมความทุกข์อยู่หรือเปล่า อย่าไปจม คุณเลือกได้ คุณเป็นต่อนะ เอาจริงๆนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนู Queen of Swords Four of Pentacles เห็นไหมหนึ่งดาบ คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่น่าสนใจนะ ในความรู้สึกของเขา จริงๆแล้วลึกๆเขาคิดเขารักษาคุณเอาไว้เพราะว่าคุณมีเครดิต มีความดี มีความน่ารัก มีความหล่อ มีความเท่ มี เขารู้สึกว่าอบอุ่นกับการที่อยู่กับคุณ แต่เขายังต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดอยู่ เขารอให้จักรวาลเป็นตัวตัดสินความสัมพันธ์นี้ ว่าคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันไหม จะได้คบกันไหม เขาไม่กล้าเลือก เขาตัดสินใจไม่เก่งในเรื่องความรักค่ะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ มาดูกันต่อนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ Six of Swords Four of Cups The Moon มันให้คุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน ใบสุดท้าย โอเค จบที่สองถ้วยเห็นไหมล่ะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะมีการพูดคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณจะบอกเขาหรือคุณจะ คุณจะเคลียร์ มีการเคลียร์ อยู่ๆมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้เคลียร์ใจกันนะคะ แต่แต่บอกเลยว่าธนูในช่วงเนี้ย คุณพูดตรงและชัดเจน เขาเองจะกลับไปคิดกับคำพูดที่คุณพูด ข้อตกลงที่คุณบอกไป แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายเขาจะกลับมาทำตามข้อตกลงที่คุณขอ นี่สองถ้วย อือฮึ แต่ถ้าในเรื่องรักซ้อนเขายังเคลียร์คนนั้นไม่ได้ มันเป็นเรื่องวิบากกรรมที่เขายังตัดไม่ขาด แต่เขาจะกลับมาทำอะไรบางอย่างเพื่อทดแทนให้กับคุณ คือคุณเป็นที่น่าสนใจสำหรับเขานะ คุณยังเป็นความรู้สึกดีๆที่เขายังอยากมีคุณอยู่ค่ะ อืม อ่ะ การงานกันบ้างของชาวราศีธนูลัคนาธนู Judgment คนตกงานคุณจะได้รับข่าวดีนะ อืม เป็นงานที่เรายื่น เอ่อ ที่เรายื่นเรซูเม่ไปแหละค่ะ แล้วเขาจะกลับมาเรียกตัวเราอีกครั้งหนึ่ง แต่งานที่คุณเข้าไปเนี่ย มันจะมีการแข่งขันสูงมาก คุณต้องแอคทีฟให้มากที่สุดเลยนะ ส่วนงานทั่วไปที่คุณเป็นอยู่เนี่ย วุ่นวายมาก งานทุกอย่างถาโถมมาสู่คุณ คุณต้องใช้สติดีๆนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการงานนะ อืม เพราะมันมีแนวโน้มที่คุณจะผิดพลาดและมีใครซ้ำเติมคุณในเรื่องของงานได้ อือหือ อืม ประมาณนี้ การเงินค่ะ ว้าว The Sun Nine of Swords Ten of Swords หาเงินได้จริงๆแล้วเนี่ย การเงินดี หาเงินได้ แต่เราเองหรือเปล่าที่ไม่อยากหาเงินเหนื่อยเพลีย เมื่อย ไม่มี inspiration ไม่มีแรงบันดาลใจในการหาเงินเลยใช่ไหม อืม แต่เข้าใจบางคนบางท่านเงินเข้ามาแต่ออกเยอะ ออกมาก็มีภาระหนี้สิน เหมือนกับเอาเงินเข้ามาแล้วก็ไปจ่ายหนี้จ่ายสินนะคะ เลยไม่มีฟีลอยากจะหาเงินนะ อืม อ่ะ แต่เอาเป็นว่าเงิน เงินดีอ่ะ เงินไม่ขาดมือนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่คนโสดแล้วกัน Ace of Cups move on ก่อน ต้อง move on ให้ได้ก่อนถูกไหมอืม คุณยังคิดอยู่เรื่องเก่าๆ หรือเอาง่ายๆนะ คุณ move on ได้แล้ว แต่ว่าคุณยังเอาบรรทัดฐานของความสัมพันธ์เก่าๆมา มาเป็นโจทย์ให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามา เหมือนคุณสร้างกำแพงกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละนะคะ มีคนเข้ามาไหม ยังไม่มีคนถูกใจเข้ามาในช่วงนี้ สถานะไม่ชัดเจนจ้ะมา Page of Pentacles ความสัมพันธ์ถ้าเกิดใช้ความรุนแรงมีโอกาสหลุดมือได้ตลอดเวลานะคะ ต้องระวังนิดนึง นะคะ Ten of Cups แต่ว่าดวงชะตาเรื่องความรักความสัมพันธ์ดีอยู่ ต่อให้คุณทะเลาะเบาะแว้ง มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกัน ระหองระแหงกัน พร้อมที่จะหลุดมือกันตลอดเวลา ใช่ รักรักเลิกเลิกรักเลิกเลิก นะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็เขาก็กลับมา อืม มันจะมีโมเมนต์ที่เป็นความสุข อืม คนมีคู่ The Hierophant The Hierophant The Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ แล้วก็ Four of Wands สี่ไม้เท้า ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีธนู คู่ครองของคุณเป็นคนดีตอนนี้ เป็นคนดีเลย เขาอยากจะวางอนาคตกับคุณนะ เขาอยากจะวางอนาคตกับคุณจริงๆค่ะ อืม ไพ่เปิดมาสองใบดีไม่ต้องเปิดต่อแล้วแหละ อ่าแต่ชัดเจนอีกใบหนึ่งก็ดีไม่ต้องเปิดต่อเลย อัศวินถือเหรียญ Knight of Pentacles แต่เขาอาจจะช้าหรือไม่ค่อยโรแมนติกอะไรในช่วงนี้ เขาต้องการวางรากฐาน เขาต้องการมีคุณในชีวิต ต้องการสร้างอนาคตร่วมไปกับคุณนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ ถ้าแอดไลน์มาไม่เจอในกล่อง description box ด้านล่าง มีลิงก์ให้กดได้เลยนะจ๊ะ ก็จะเด้งมาหน้าไลน์เลยนะคะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ